อาหารพร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ ซุปหน่อไม้ Bangkok Thailand ไข่เค็มที่ซื้อมาก็จะเอามาต้มก่อน ต้มสักพักหนึ่งเลยล่ะ จะซุปหน่อไม้ค่ะ ข้าวสวยจ้า อุทัยทิพย์ ผักมีแค่นี้ ก็เป็นไข่เค็มที่ไม่ได้เค็มมากนะคะ กินได้ทั้งไข่ขาวเลย เครื่องปรุง ข้าวคั่ว พริกป่น อืม ทำเองหอมๆเนาะ ใบผัก เดี๋ยวเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆแล้วกัน บีบมะนาวก่อน อันนี้น้ำปลาร้าน้ำปลาในปรุงเรียบร้อยแล้วนะ อืม แล้วตอนที่ต้มก็ใส่รสดีไปแล้วนะ ก็ให้มะนาวมันเข้ากันหน่อยก่อน ตามด้วย ข้าวคั่ว ชอบเยอะเนาะ ใส่เยอะๆ แล้วก็อาจจะ คนอีกสักรอบ แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยหอม ใส่ใบผักเลย เดี๋ยวขอเวลาคลุกเคล้าก่อนนะ หน่อไม้อร่อยมากเลย มันเป็นหน่อไม้ซึ่งเขาเอามาเพิ่งเอามาจากต่างจังหวัดเนาะ ที่มันเป็นหน่อไม้ถุงๆอ่ะ ที่เขาเผาแล้วก็เอาไปนึ่งหรืออะไรนั่นนะฮะ มีความหวาน มีความหอม อาหารพร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ ซุปหน่อไม้ จากอีสาน คนทำปาริดานี่โคราชเนาะ อีสานนั่นแหละ อร่อยพอสมควร เลยเลย ไข่เค็ม ไม่เค็มมาก อุ้ยคำใหญ่ไปอ่ะ อืม อืม ข้อหน่อไม้ก็เอามาต้มใส่ยานางแหละ แต่พอดีมียานางไม่เยอะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่รสดี ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งเนาะน้ำยานางอะ palidaเนี่ยเป็นคนพื้นเพโคราชเนาะ ที่บ้านก็จะกินข้าวสวยเป็นหลักนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยเอาไว้ทำขนมอย่างเดียว มาอยู่กรุงเทพมานานเราก็ ชอบกินข้าวเหนียวไปด้วย ตอนที่palidaอยู่โคราชอันนี้ไม่ไม่เคยทำกินนั้นเนี่ย ซุปหน่อไม้อ่ะ เขาใส่ข้าวคั่วพริกป่นบีบมะนาวหัวหอม ต้นหอมผักชีผักชีไปเรื่อย ไข่เค็มอันนี้มันเค็มน้อยอ่ะ ก็เลยเอามากิน แทนไข่ต้มไปเลย palidaถือว่ามันอร่อยพอแบบใช้ได้อ่ะ อืมเราไม่ได้ใส่ผงชูรสอีกนะใส่ ใส่ รสดีนิดหนึ่งตอนที่ต้มหน่อไม้แค่นั้น เพราะว่าซุปมะเขือนี่ก็จะอร่อยกว่า เพราะว่าอันนั้นเขาใส่ปลาทูด้วยไง แต่อันนี้คือเหมือนแบบเรายำหน่อไม้ล้วนๆกับน้ำปลาร้าอย่างนั้นน่ะ มันก็จะอร่อยพอสมควร พออร่อยอยู่บ้างเพราะว่ามันเป็นปลาร้าปลาร้าตัวไงน้ำปลาร้าตัวจ้ะ ขอบคุณหลายๆมาเยี่ยมชมเด้อพี่น้อง กินเพื่อสุขภาพได้กินผักกินไข่ไป อืม จริงๆอยากน้ำพริกกะปิอีกนะนี่หน่อไม้ที่เหลือจะทำน้ำพริกกะปิจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much everyone. This is made from a bamboo. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.